สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ บาทให้ดูนะครับกดแลกเงินตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยขั้นต่ำเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะครับผมกดแลกเงินตรงนี้นะครับเงินก็จะเข้าไปที่ TrueMoney Wallet ของเราทันทีนะครับกลับมาดูที่หน้าหลักนะครับผมยอดเงินเนี่ยเหลือ ศูนย์ บาทนะครับอ่ะเป็น สอง บาทเนาะที่ผมคงเหลืออยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนเข้าที่ TrueMoney Wallet ทันทีนะครับเมื่อเรากดถอนเงินนะจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมจากกิจกรรม Coin Hunter นะครับก็ถอนไปเรียบร้อยแล้วก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับได้รับเงินเข้า Wallet ทันทีเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ผมถอนไปทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ หกร้อย สองร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนใครสนใจดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับในส่วนของแอป TrueMoney Wallet นะครับผมสามารถรับเงินได้สูงสุดถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นกิจกรรมนี้ดูนะครับก็เปิดแอป TrueMoney Wallet ขึ้นมาทำได้เลยนะครับในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมเราจะต้องเข้าร่วมผ่านลิงก์การชวนเพื่อนของเพื่อนๆคนอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้ามาหาในแอป TrueMoney Wallet เนี่ยผมหากิจกรรมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับเราต้องเข้าผ่านกิจกรรมจากคนอื่นที่เขาชวนให้เราเข้าไปเล่นนั่นเองนะครับส่วนตัวนะครับผมก็ได้เจอกิจกรรมนี้ในกลุ่มของพี่โดมนะมีคนลงกิจกรรมไว้นั่นเองนะครับผมก็ได้ไปกดลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมจากเพื่อนๆนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับวิธีการเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้นะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับผมกดลิงก์นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์กิจกรรมไว้ให้นะสามารถกดลิงก์ได้เลยในส่วนของตรงคอมเมนต์นะกดลิงก์เข้ามานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมได้เข้าร่วมกิจกรรมจากลิงก์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับพอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มคำว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีการโอนเงินหนึ่งสตางค์นะครับให้เพื่อนนะครับในส่วนของเงินตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้เสียเงินเองนะครับทาง TrueMoney Wallet นะครับเขาจะโอนยอดเงินเข้ามาให้เรานะครับใน TrueMoney Wallet ก่อนจำนวนหนึ่งสตางค์นะครับแล้วเราก็ทำการส่งต่อให้เพื่อนนั่นเองนะครับให้เรากดโอนเงินได้เลยจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเป็นการโอนเงินนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับกดโอนเงินได้เลยอันนี้เนี่ยก็เป็นการแจ้งเตือนจาก TrueMoney Wallet นะครับที่เราเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาจะส่งยอดเงินเข้ามาให้เราก่อนและเราเนี่ยทำการโอนต่อให้กับเพื่อนของเรานั่นเองนะต่อมานะครับก็ให้เรากดโอนเงินได้เลยนะครับกดยืนยันการโอนนะครับแล้วก็กดเรียบร้อยแบบนี้ได้เลยนะครับโอนเงินให้เพื่อนสำเร็จแล้วนะครับก็กดตกลงได้เลยต่อมานะครับคุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการร่วมเล่นหนึ่งหัวใจนะครับหนึ่งสิทธิ์ในการเล่นเกมเนาะจากเดิมเนี่ยเราจะได้รับเพียงหนึ่งสิทธิ์ในการเล่นแต่ถ้าเราช่วยเพื่อนหรือว่าช่วยตรงนี้เนี่ยเราจะได้เพิ่มอีกหนึ่งสิทธิ์เป็นสองสิทธิ์ในการเล่นเกมนะครับพอเราก็ได้สิทธิ์ในการเล่นเกมแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นหน้าหลักแบบนี้เลยนะครับจำนวนสองสิทธิ์นะพอขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการเล่นนะครับในส่วนของขั้นตอนการเล่นเนี่ยให้เราดูที่ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะมีวิธีการเล่นของรางวัลนะครับประวัติการชวนเพื่อนแล้วก็ประวัติการเล่นเกมให้เรากดไปที่ขีดอันแรกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของวิธีการเล่นรับเงินรางวัลนะของรางวัลนะครับผมรับเงินสูงสุดถึงอ่า หนึ่ง ร้อย ที เอ็ม เอ็น Coin นะครับหรือว่า True Money Coin นะครับต่อการเล่น หนึ่ง ครั้งนะครับเป็นการสุ่มนะครับผมตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับในการรับ True Money Coin ตรงนี้นะครับต่อการเล่นเพียงแค่คลิก หนึ่ง ครั้งนะครับสิทธิ์ในการกดของเราเนี่ยมี สอง ครั้งในการกดนะครับสิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลสูงสุดของเราเนี่ยถึง สองร้อย บาทเลยนะครับผมก็แล้วแต่ดวงของเราว่าเราจะสุ่มได้รับเท่าไหร่นะครับต่อมานะครับเลเวลหนึ่งนะครับก็คือมีการเลื่อนระดับเลเวลนะทั้งหมดสามเลเวลนะครับเลเวลหนึ่งคือการชวนเพื่อนนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าคนก็จะขึ้นเป็นเลเวลหนึ่งพอจะเป็นเลเวลสองเนี่ยเราต้องชวนเพื่อนอย่างน้อยหกคนถึงเก้าสิบเก้าคนนะครับเลเวลสามนะครับชวนเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นเลเวลสามนะอันนี้คือเราสามารถทำได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นภารกิจพิเศษนะครับรับเพิ่มทันทีห้าร้อยทีมอ่า True Money Coin นะครับ True Money Coin เนี่ยก็คือเมื่อเราเชิญเพื่อนครบหนึ่งร้อยคนเนี่ยรับไปเลยห้าร้อยบาทนะครับจำกัดหนึ่งครั้งต่อรายการเท่านั้นนะครับต่อมานะครับรางวัลพิเศษรางวัลใหญ่นะครับรางวัลใหญ่เนี่ยก็คือ ห้าพัน True Money Coin ก็คือ ห้าพัน บาทในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับเราสามารถชวนเพื่อนครบ หนึ่งพัน คนต่อหนึ่งบัญชี True Money Wallet นะครับก็จะได้รับไปเลย ห้าพัน บาทนะครับและเราก็ยังทำรายได้ไม่จำกัดจากการกดในส่วนของสิทธิ์ในการกดรับเงินรางวัลนะอันนี้เราสามารถทำเงินรายได้ได้เลยนะครับใครที่มีช่องทางนะครับหรือว่ามีเทคนิคส่วนตัวเนี่ยก็สามารถไปเชิญเพื่อนให้ครบ หนึ่งพัน แล้วก็รับไปเลย ห้าพัน บาทคุณจะใช้ระยะเวลาภายในหนึ่งวันสองวันสามวันหรือว่าเจ็ดวันก็สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขามีระยะเวลาจำกัดนะครับถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะใครที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยก็รีบรับเงินตรงนี้กันได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นวิธีการเปิดกล่องของขวัญเพิ่มนะครับก็คือการชวนเพื่อนให้มาช่วยเรานะครับหนึ่งเลยนะครับกดปุ่มชวนเพื่อนนะครับในข้อแรกนะข้อที่สองนะครับคัดลอกลิงก์นะครับเอาไปแชร์ยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำได้เลยเมนูที่สามนะครับข้อที่สามเนี่ยก็คือเมื่อมีเพื่อนของคุณเนี่ยตอบรับคำชวนของคุณจะได้รับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นั่นเองนะครับข้อที่สี่นะครับนำไปเปิดกล่องเพิ่มกันเลยนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับต่อมาก็เป็นวิธีการตอบรับคำชวนล่าของขวัญนะครับหนึ่งเลยกดลิงก์ที่เพื่อนของคุณเนี่ยได้ส่งเข้ามาให้นะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบในส่วนของ True Money Wallet นะตามข้อตกลงตรงนี้เลยนะครับข้อที่สามนะครับกดปุ่มเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะครับผมแล้วก็กดข้อที่สี่นะครับก็คือการโอนเงินหนึ่งสตางค์นะครับที่เราได้รับจาก True Money นะครับส่งให้เพื่อนต่อนั่นเองนะครับข้อที่ห้านะครับกดปุ่มโอนเงินนะครับข้อที่หกกดยืนยันการโอนนะครับแล้วก็ข้อที่เจ็ดเนี่ยชวนเพื่อนสำเร็จแล้วเราก็จะได้รับกล่องไปเปิดอีกหนึ่งสิทธิ์นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นทั้งหมดนะครับก็ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะยากนะครับสำหรับคนที่อยากจะรับเงินรางวัลฟรีสูงสุดถึง ห้าพัน บาทเนี่ยเราก็ต้องไปเชิญเพื่อนให้ครบ หนึ่งพัน คนนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีมือถือสองเครื่องอันนี้ก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีสิทธิ์ทำเงินได้ถึง หนึ่ หมื่น บาทเลยนะครับ ถ้าเรามีมือถือ สอง เครื่องมีบัญชี TrueMoney Wallet สอง บัญชี หรือถ้าใครมีมือถือหลายเครื่องนะครับ สี่ เครื่อง ห้า เครื่องก็ทำให้ได้นะครับ อย่างน้อย ห้าพัน ต่อ หนึ่ง เครื่อง ถ้าเรามีหลายเครื่องเนี่ยก็เป็นช่องทางรายได้ที่ได้เยอะมากนะครับ ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนตรงนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาทำดูได้นะ ต่อมานะครับ เรามากดรับเงินกันนะครับ จากการเล่นเกมนะครับ กดการรับเงินตรงนี้นะครับ ผมมีสิทธิ์ สอง ครั้งในการกดนะ ให้เรากดเล่นเกมตรงนี้เลยกดเข้าไปนะ พอเรากดเล่นเกมแล้วเนี่ย มันก็จะมีกล่องนะครับ ตั้งแต่เงิน สิบ บาทนะครับ จนถึง หนึ่งร้อย บาทต่อการกด หนึ่ง รอบ มันจะมีกล่องเปล่าก็คือ ศูนย์ บาทอยู่นะ อันนั้นก็แล้วแต่ดวงว่าเราจะทำการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ย หมุนสปินเนี่ยจะได้รับเงินเท่าไหร่ เราก็ทำการกดสปินได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ ก็กดสปินนะครับผม กดสปินตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการสุ่มให้เราเนาะว่าเราเนี่ยจะได้รับกล่องไหน แล้วก็ในกล่องเนี่ยจะมีเงินรางวัลเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่ สิบ True Money Coin นะครับ สะสมเหรียญครบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ แลกเงิน True Money Wallet ได้ ยี่สิบ บาทนะครับ ต่อมานะครับให้เราเปิดกล่องของขวัญต่อได้เลยนะครับ เราก็กดเปิดนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเราก็กดเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอให้ได้ สิบ นะ จะได้ถอนเงินนะครับผม อ่ะ กดเริ่มเล่นได้เลย นี่ก็กดสุ่มนะครับว่าดวงผมจะได้อีก สิบ coin หรือเปล่า ถ้าได้ สิบ coin เนี่ยเราก็สามารถกดแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะจำนวน ยี่สิบ บาทนะครับ กด spin ได้เลยนะทุกคน นี่ครับ กด spin ไปแล้วนะ เรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ สิบ หรือเปล่า โอเค ได้มาที่ ห้า coin นะครับ เป็น สิบห้า coin ก็ยังไม่ครบนะครับ ก็ยังขาดอีก ห้า coin ถึงจะทำการแลกเงินได้นะจำนวน ยี่สิบ นะครับ อันนี้เราเปิดกล่องต่อนะครับ กล่องของเราเนี่ยได้ทำการหมดไปแล้วนะครับ สิทธิ์ในการกด ถ้าเราอยากได้รับสิทธิ์เพิ่มคือเราต้องกดชวนเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คัดลอกลิงก์เนี่ยไปแชร์ต่อได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ในส่วนของเลเวลของผมเนี่ยยังอยู่ที่เลเวลหนึ่งอยู่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ชวนใครเลยนะครับ ผมเพียงแค่กดช่วยเพื่อนนะครับที่เขาส่งลิงก์เข้ามาให้นะครับ แล้วก็ตรงด้านบนขวามือเนี่ยตรงรูป True Money Wallet นะครับจำนวน สิบห้า เราจะต้องมีจำนวน ยี่สิบ นะครับถึงจะทำการแลกเงินได้จำนวน ยี่สิบ บาท ในการแลกเงินสูงสุดนะครับต่อ หนึ่ง ครั้งในการกดเนี่ยเขาจำกัดอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สมมุติว่าเราได้รับเงินรางวัลมา ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เนี่ยเราก็แลกเงินหมดได้เลยนะครับ ครั้งละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หนึ่งวันกดได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ขั้นต่ำในการแลกเนี่ยจะเป็น ยี่สิบ บาทนะครับ ผมมีแค่ สิบห้า ยังไม่ได้นั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็รีบกดเข้าร่วมได้เลยนะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ